ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รู้ไหมว่าการทำงานบาร์โฮสมันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาแล้วก็หุ่นเท่านั้น มันต้องมีความสามารถมีเสน่ห์
ฉันจะเปลี่ยน Papa Gogo ให้เป็น MAMA GOGO
นี่คุณมาใหม่ใช่ไหมครับ ถึงว่าไม่รู้กติกาของที่นี่
ยิมที่นี่นี่เขามีเช็ครุ่นกันด้วยเหรอครับ
บาร์เนี้ย มันจะต้องเปลี่ยนชีวิตฉัน เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้พี่บอลนี่ซ้อมแล้วเหรอยินดีต้อนรับสู่ era ใหม่ของ MAMA GOGO และนี่คือทีมแอนนี่
เจ๊ทำบาร์ใหม่ เจ๊ขออนุญาตผมหรือยังครับ
ทำไมฉันต้องขออนุญาตแกด้วย
ท่านประธานคะ มีเหตุการณ์ทำร้ายรปภ.ที่สาขาย่อยของเราค่ะ
ฮะ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ไม่ได้ละ ฉันต้องจัดการ เอางี้ เดี๋ยวเธอไปเตรียมชุด security ให้ฉัน ฉันต้องสั่งสอนบทเรียนคุณธรรมให้คนเหล่านี้บ้าง กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนด้วยครับ
ทำไมฉันจะต้องแสดงบัตรด้วย เธอไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร
ไม่ว่าใครก็ต้องแสดงบัตรเพื่อความปลอดภัยครับ
แต่ฉันเป็นแฟนพี่แม็ก เขาเป็นผู้จัดการบริษัทนี้ เขาใหญ่โตมโหฬารมากนะรู้ไหม
<sighs> พี่แม็กแฟนเธอเนี่ยเขาใหญ่จริงหรือเปล่าจ๊ะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ถ้าเขาใหญ่จริงอ่ะ ยามก็ต้องรู้จักแล้วสิ
เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าพี่แม็กของฉันอะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหน แกอะมันก็แค่ยามเฝ้าประตู มีสิทธิ์อะไรมาห้ามคนอย่างฉัน
ไม่ว่าใครต้องทำตามกฎครับ
แต่ฉันเป็นแฟนพี่แม็ก
เป็นแฟนใครก็ไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้นครับ
เป็นยังไงล่ะ จะได้รู้สักบ้างว่าเราอ่ะมันคนละระดับกัน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่แม็ก ไอ้ยามแก่คนเนี้ยมันไม่ให้เขาอ่ะเข้าบริษัท
แกคิดว่าแกเป็นใคร แกมันก็แค่ยามกระจอกกระจอกคนหนึ่ง มีสิทธิ์อะไรมาห้ามแฟนฉันเข้าบริษัท ฮะ
เพราะฉันไม่ใช่เป็นแค่ยาม แต่ฉันคือประธานบริษัท
Cut โอ้ย Mom I ไม่อยากเล่นอะไรแบบนี้เลยอะ I รู้สึกว่า I ไม่ชอบละครคุณธรรมเลย มันไม่ท้าทายความสามารถของ I อะ
เฮ้ยไมเคิล you หยุดทำไม นี่แม่กำลังอินเลยนะ แล้วเมื่อกี้ acting you ชั่วมาก ๆ เลยนะ สาลี่ ฮะ กลับไปช่วยแม่ทำครัวปะ แล้ววันหลังเนี่ย ค่อยมาช่วยฉันถ่ายคลิปใหม่
ค่ะ
ส่วน you ไมเคิล you ต้องพยายามมากกว่านี้ เดี๋ยวไป train acting กับคลิปของแม่เลย เดี๋ยวแม่จะส่ง you เนี่ยไป cast บทพระเอกคนใหม่ ตอนนี้เนี่ยนะ เทรนด์หน้าลูกครึ่งแบบเนี้ยมันกำลังจะกลับมาฮิต รับรองเลยนะว่า you เนี่ยดังกว่าไบรท์วชิรวิทย์แน่นอน เตรียมสร้าง #MorningMichael ไว้ได้เลย
เฮ้ย Mom แต่ I ไม่อยากเล่นละครอ่ะ I รู้สึกว่ามันไม่ได้ feel อ่ะ you know you ก็รู้ว่า I into dancing มากกว่า dancing is my passion
โอ๊ยพอ เป็นนักร้องนักเต้นเนี่ยนะ มันเหนื่อย มันต้องซ้อมต้อง train ตั้งเท่าไหร่ กว่าจะได้เดบิวต์เนี่ย มันต้องแข่งกับคนนับหมื่นนับพัน เผลอๆเนี่ยนะ train ไปก็โดนดองอีก ต้องโดนจับไปร้องกับคนที่เราไม่ชอบก็ต้องเสแสร้ง you เชื่อ I I ผ่านมาหมดแล้ว
แต่นั่นมันเรื่องของ you ไง I อยากมี way ของ I บ้าง ยังไง I ก็ไม่เป็นพระเอกละครคุณธรรมของ you หรอก แล้วคอยดูนะ I เนี่ยจะกำหนดชีวิตของตัวเอง และจะไม่มีวันให้ you อ่ะมาขีดเส้นทางชีวิตให้ I อีกต่อไป
ไหนบอกว่าเล่นละครไม่เก่ง ไม่ชอบ กูเกือบส่งเข้าชิงออสการ์แล้วนะ
วงกลม วงกลมช้าๆซี่นั่นแหละ เออเฮ้ยหมูแดง นี่เก่งขึ้นเยอะเลยนะเว้ยมาถูกทางแล้ว
จริงไหม
เออ
นี่แสดงว่าถ้ากูซ้อมให้เก่งขึ้น คนก็จะมาดูกูเยอะขึ้นใช่ไหมวะ
เออสิวะ นี่ร้านเราเพิ่งเปิดได้แค่เดือนเดียวเองนะเว้ย ของแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลานะ นี่จะบอกให้นะเมื่อก่อนตอนที่เราควงไฟอยู่ที่ใต้นะกว่าจะได้ทิปแต่ละครั้งหนึ่งโอ้โหต้องโชว์ลีลาเสี่ยงตายไม่รู้กี่ครั้งกว่าลูกค้าจะมาติดแต่ถ้าติดปุ๊บนะ ยาวเลยเพื่อนพูดแล้วคิดถึง
ถ้าลูกค้ามารัวขนาดนั้นเนี่ย มึงย้ายไปทำงานที่กรุงเทพทำไมวะ
เออว่ะ ก็นักท่องเที่ยวมันหายหมดไงนี่ถ้ารอให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะอดตายกันพอดี โอกาสดีๆมันก็อยู่กรุงเทพนี่แหละ นี่โชคดีนะได้งานเนี้ย ชีวิตเลยอาจจะดีขึ้นมาสักหน่อยนึงอะ ต้องขอบคุณเจนี่เขาแหละ
กูว่าชีวิตพวกมึงอ่ะจะเหี้ยกว่าเดิมมากกว่า มึงคิดว่าร้านนี้จะรอดจริงเหรอวะ มึงคิดว่าเจนี่เนี่ยจะทำกำไรให้ร้านนี้ได้จริงเหรอ ชีวิตเจ๊แกเองเอาไม่รอดเลย กูยังเห็นมาเฟียมาทวงเงินเขาอยู่เลย พวกมึงทุกคนน่ะ ฝากชีวิตไว้ผิดคนละ ร้านเนี้ยเตรียมตัวเจ๊ง
เฮ้ย ถ้ามึงไม่เห็นด้วยอ่ะ มึงก็ทำให้คนอื่นเขาเสียกำลังใจดิวะ ตัวมึงเองอ่ะ ก็ไม่อยากทำงานที่นี่ไม่ใช่หรอ เพราะมึงอ่ะไปขโมยเงินเจเขามาไงเลยถูกบังคับ สันดานโจรอย่างมึงมากกว่าที่จะอยู่ไม่รอด
อ่ะ ก็แล้วแต่พวกมึงแล้วกัน กูจะทำงานเก็บเงิน แล้วก็จ่ายหนี้เจ๊ซะแล้วก็ลาออก กูไม่เห็นว่าแก๊งเนี้ยมันจะมีอนาคตตรงไหนเลย ดูความสามารถของมึงแต่ละคนดิ อ่อนๆทั้งนั้น กูให้3 เดือนเดี๋ยวร้านนี้ก็ปิด มึงก็กลับไปควงไฟ ส่วนมึงก็กลับไปเข็นผัก ส่วนมึง ก็กลับไปเต้นแอโรบิก ส่วนมึง ก็กลับเล่นหมากฮอตกับเพื่อนวินมึงซะ
ไอ้สัส
เฮ้ย
ส่วนมึงอ่ะก็กลับไปติดคุกแล้วกัน
ใจเย็นๆดิ จะทะเลาะกันทำไมพวกเราทีมเดียวกันนะ ออโต้ ถึงพวกผมจะไม่เก่ง แต่พวกผมก็จะสู้ ผมจะต้องประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ให้ได้ แล้วอีกอย่าง คุณก็ยังอยู่ในทีมโปรดให้ความร่วมมือด้วย ในหัวคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่นะ แต่บนเวทีคุณต้องทำให้เต็มที่ เราต้องเป็นทีมเดียวกันเข้าใจปะ ส่วนคุณโชค เลิกพูดเรื่องที่เขาเคยติดคุกมาได้แล้ว ให้โอกาสคนเขาได้กลับใจหน่อยเข้าใจปะ เออ เข้าใจก็ดีแล้ว ไปแยกย้ายไปซ้อมต่อ ยังไม่ทันไรเลย กัดกันซะละ ไม่สดชื่นเลยว่ะ คืน
ซ้อมต่อไป
อาจจะดูใส่เพลง yeah ไม่ถูกใจใครก็เท yeah อาจจะมองว่าฉันหาฉันเพ keep playing every day คงไม่เคยจริงจังสักครั้ง คงจะมองว่าเป็นเรื่องคำๆรักในใจคงไม่มีด้วยซ้ำไป Yeah ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอไม่นอนยันเช้าเศร้าข้างในได้แต่เก็บไว้ปวดใจใครจะรู้ ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอยังเก่าเสมอ รู้แค่รักเธอ รักเธอเหมือนเคย
รอยยิ้มที่เห็นว่าเหมือนสนุกจริงๆแล้วมันสงัดแต่กองสงบทำตัวสง่าให้คนสยบห้ามเศร้าสลดอ่อนแอไม่ได้ถึงใจพ่ายใครมองไม่ดีก็มองได้ก็เรานั้นเป็นผู้ชายอย่าปล่อยให้ใครนั้นเห็นน้ำตา
ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอยังเก่าเสมอ รู้แค่รักเธอ รักเธอ
เอาวะ
เอา
เนี่ย นี่แน่
ขอบคุณครับ
โอ้ไกอยู่ ได้เงินเยอะเลยนะ ขนาดว่าวันนี้เนี่ย แขกที่ร้านน้อยนะเว้ย มีแต่คนน่ะเรียกอยากจะคุยกับมาทั้งนั้นเลย
ก็เต้นยั่วซะขนาดนั้นน่ะ เราสู้ไหวเหรอ เราสองคนน่ะแค่บิดเอวผิดจังหวะเลย
พี่ยุทธ ไอพี่ โชค
เฮ้ย
รับไว้ก่อนอ่ะหมูแดงแบ่งกันคนละ1,000ก่อน
ไม่เป็นไร มึงทำงานได้ทิปมามึงก็เก็บเอาไว้ดิไม่ต้องมาแบ่งพวกกูหรอก
รับไปเถอะนะแบ่งกันไปก่อนเร็วหมูแดง ถ้าผมรอดทุกคนก็ต้องรอดเว้ย นะ คืนนี้มันเป็นคืนของผม แต่คืนหน้าจะเป็นคืนของพวกพี่หรืออาจจะเป็นคืนของมึงก็ได้หมูแดง ตอนนี้ร้านเราก็เพิ่งเปิดได้ไม่นาน ยังไงเราก็ต้องสามัคคีกันไว้ก่อนเว้ย ถ้าอิ่มก็อิ่มด้วยกัน ถ้าอดก็อดด้วยกัน
ขอบใจนะเว้ย
ครับพี่ไปกินข้าวดีกว่าลุก
น้องที่น่ารัก
หมูแดง เฮ้ย มึงร้องไห้ทำไมวะ เป็นไรไหมเนี่ย
กูซึ้งอ่ะ กูไม่เคยเจอเพื่อนแบ่งปันกูเลยว่ะ กูต้องสู้ชีวิตคนเดียวมาตลอด เวลาใครมาทำดีด้วยอ่ะ กูก็ร้องไห้แบบนี้แหละ กูเป็นคนแบบนี้แหละพวกมึง ชีวิตกูไม่มีครอบครัว แม้แต่เพื่อนสนิทกูยังไม่มีเลย พวกมึงรู้ไหม พวกมึงเป็นเพื่อนสนิทกลุ่มแรกของกูเลยนะเว้ย
เฮ้ยหมูแดงไม่ต้องร้องนี่วะไอ้หมูแดงมึงนี่แม่งเป็นผู้ชายสายเซนซิทีฟนี่หว่าฮะ ไม่ต้องร้อง ตอนนี้มึงมีพวกกูเป็นเพื่อนสนิทแล้วนี่ไง พวกเราเนี่ยลงหม้อเดียวกันแล้ว ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันดิวะ ไม่ต้องร้อง
ใช่ ลงหม้อเดียวกันแล้ว น้ำตาคุณหมูแดงอันลงหม้อแล้วตอนนี้แกเป็นต้มยำอกหักแล้วครับ
ขอโทษ เจ็บก่อน
เก็บก่อนด้วย
เออพี่ยุทธ ฝากให้ออโต้หน่อยพี่
เฮ้ยไกหยู มึงใช้ออโต้มันทำไมวะฮะ ไอออโต้อะนะมันไม่เห็นพวกเราเป็นทีมเดียวกันมันเลยรู้ป่ะ
โชค คุณเลิกอะไรกับเขาได้แล้ว ให้เวลาออโต้หน่อย คุณต้องเข้าใจก่อนว่าพวกเราเนี่ยมาจากต่างที่กัน ยังไงทุกคนก็ต้องมีปัญหากันบ้าง ผมว่าออโต้แค่อีโก้แหละ
หวังว่าแล้วกัน
มา พวกเรามากินต้มยำน้ำตาหมูแดงกันดีกว่า คืนนี้ถือเป็นฤกษ์ดี ขอชนต้มยำน้ำตาหมูแดงเพื่อเป็นสัญญามิตรภาพว่าพวกเราเนี่ยจะทำงานกันเป็นทีม ลงเรือลำเดียวกันแล้วถ้าจะรวยก็รวยไปด้วยกัน มา มามารวย
แสบคอแน่เลย เราเป็นคนแซ่บๆไง
ขอ
อะไรอ่ะพี่
เราทำงานอย่างนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยสิวะ ไม่ต้องมอง ผมเตรียมมาเผื่อพวกคุณอยู่ เอาไป เอาไป
ครับ
เอาไป ลองดู
ของดีอยู่นะพี่
รู้สึกดีขึ้นเลยว่ะ จริงพี่
มา งั้นเรามาชนกัน
นี่ต้องออกเสียงด้วยเหรอ
เฮ้ย เต็มที่ดิวะ เปลี่ยนท่า
อ๋อออกเสียงอย่างนี้ถูกไหม เฮ้ยเปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว อะไรวะอะไรวะ
นี่
พี่เราทำกันมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเนี่ย
บ่นอะไรวะเปลี่ยนท่า
พี่บอล พี่บอล พี่บอลไม่ไหว พี่บอลไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย นี่แกดูดิแม่แกเนี่ย กูรูเต้นแอโรบิกที่เก่งมากเลยนะเว้ยเขาคิดท่าออกมาหลายรูปแบบช่วยให้หนุ่มสาวหุ่นดีมาหลาย generation แล้วนะ แล้วนี่อะไรฮะ
โอ๊ย
ทำไมไม่เอา DNA การเต้นจากแม่มาบ้าง ตอนออกเทปก็นับจังหวะไม่เป็น
เฮ้ย
เต้นก็แต่ท่าใสๆทำอะไรไม่เป็นเออาก็โพสต์ยั่ว
ไอ้บ้าเฮ้ย บ้า พี่ก็รู้สมัยก่อนอ่ะใครก็เป็นนักร้องได้เสียงร้องเหมือนอยู่ในโอ่งยังเป็นนักร้องได้เลย
เอา เป็นไรกะ โอ้ย เครียดอะไรอีก ฮะ นี่ เนี่ยก็หาทางใหม่แจกแจง character ให้เด็กๆมันแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมันก็หาทางมันเจอเองแหละ ฮะ ของเงี้ยมันต้องใช้เวลาเว้ย
ก็ฉันไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นน่ะจริงๆเราฉันไม่ได้อยากทำด้วยซ้ำ ฉันแค่เห็นช่องทางหาเงินนะพี่บอล ถ้าเป็นไปได้นะ ฉันเนี่ยอยากจะแต่งตัวสวยเซ็กซี่เซ็กซี่ แล้วไปหาผัวรวยมาเลี้ยงฉันมากกว่า เอางี้นะ ฉันจะให้เวลา MAMA GOGO อีก3 เดือน ถ้ามันไม่ปังมันไม่รอดนะ ถือว่าพวกเราแยกย้าย โอเค
โอเค
แล้วถ้ามันไม่ปังอ่ะ พี่ก็ไปทำงานเมืองนอกแล้วกัน
เฮ้ยมันต้องดีดิวะ
เออ
เราต้องล้มเลิกไม่ได้เว้ย
เราต้องสู้
เราต้องสู้อย่ายอมแพ้
เราต้องสู้
มาลุกขึ้นมา
ฉันหมายถึง MAMA GOGO
ลุกขึ้นมาเพื่อ MAMA GOGO นั่นแหละแกจะเป็นมาม่าของพวกเขาบอยๆเนี่ยแกต้องเต้นยั่วให้มากกว่าพวกเขาเว้ย มา
โอเค
มา
ไป
มา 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 go
มามาโกโก้มาโกโก้
มามา
สวัสดีครับ คุณครับ คุณ คุณ คุณเฮ้ยเติ้ลได้ยินไหม
ขอโทษค่ะ พอดีอ่านนิยายเพลินไปนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
พอดีผมอยากจะมาสมัครสมาชิกฟิตเนสที่นี่ครับเคยมาเล่นแล้วถูกใจมากก็เลยอยากจะสมัครรายปีครับ
ได้เลยค่ะยินดีเลยงั้นเดี๋ยวขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ
ได้ครับ
เป็นคนนครเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเราอยากไปเที่ยวมากเลยอ่ะเราอยากไปพวกแบบสมุยพะงันอะไรอย่างเงี้ยอยากไป full moon party เราอยากไป dance
อันนั้นสุราษฎร์ครับ อยู่ใกล้กันแต่ว่าคนละจังหวัดกันครับ
ไม่ใช่ที่เดียวกันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยเราชอบจำสับสนทุกทีเลย แล้วนี่เธอมาทำอะไรที่กรุงเทพอ่ะ
อ๋อตอนนี้ก็มาขายกางเกงยีนอยู่หน้ารามอะครับ
เฮ้ยแถวรามได้ข่าวว่าแบบคนใต้เยอะใช่ไหม คงพูดใต้สนุกเลยดิ
นิดหน่อยครับ
ลองแหล่งใต้ให้ฟังหน่อยเร็ว เร็วแหล่งใต้เร็ว
หายต้นเราต้นนี้เราแรงหว่าไรอะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราคีย์ข้อมูลให้แป๊บนึง อ่ะ เรียบร้อยแล้วนี่บัตรสมาชิกแล้วก็บัตรของเธอ แล้วก็ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มอ่ะบอกเราได้เลยนะ ถ้ายังไม่มีผ้าขนหนูเนี่ย50 บาท
อ๋อไม่เป็นไรครับผมเอามาเองขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เออ ผมชื่อแคชนะครับ
เรากุ้งเต้น
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีครับ กุ้งเต้น
กำปั้น มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับพอดีผมเพิ่งออกกำลังกายมาเหนื่อยๆเลยอยากเห็นหน้าใครบางคนที่จะได้หายเหนื่อย
คงไม่ได้หมายถึงเราใช่ไหม
ก็ถ้ายืนอยู่ตรงเนี้ยมีแค่คนเดียวล่ะครับ ส่วนคนอื่น เห็นหน้ามาแล้วเนี่ยอยากบวกมากกว่า
อะไรของคุณเนี่ยฮะ ผมกำลังคุยกับคุณกุ้งเต้นอยู่ดีๆ คุณเข้ามาแทรกทำไมอะครับ ไม่มีมารยาทเลยนะ ตั้งแต่เรื่องดัมเบลแล้วนะครับ
นี่คุณยังโกรธผมเรื่องนั้นอยู่เหรอครับ ผมลืมไปแล้วนะเนี่ย ปล่อยวางบ้างนะคุณ แบกมันเอาไว้อะ มันหนัก
ขอโทษนะคะ มีเรื่องอะไรกันอะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีเราปะทะกันเรื่องดัมเบลนิดหน่อยอะ แล้วผมก็เป็นคนเสียสละให้เขาเองนะครับ ผมคนใจดีด้วยไง ก็เลยไม่อยากมีเรื่องอะ ทำไงได้ล่ะครับแย่จัง
อุ้ยดัมเบลไม่พอหรือเปล่าคะงั้นเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มก็ได้ค่ะคนอาจจะเยอะอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไว้ผมมาเล่นในเวลาที่ไม่มีคนดีกว่าครับ พอดีว่าผมไม่ค่อยชอบมีปัญหากับใครนะครับ แต่ถ้าถูกกวนตีนเยอะๆแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ ขอตัวนะครับ
ผมอยากชวนคุณกุ้งเต้นไปวิ่งด้วยกันหน่อยครับ
วิ่งเหรอคะ ก็ได้นะคะ ชอบวิ่งเหมือนกัน
ดีเลยครับเผื่อวันไหนเนี่ยเราสองคนไปวิ่งมาราธอนด้วยกัน
มาราธอน <laughs> ก็ได้ค่ะ
แม่ ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจัง วันนี้หนูขอไปร้านด้วยดินะแม่นะอยากเข้าไปดูอ่ะอยากลงไปดูอ่ะแม่
อีว่ากูบอกมึงแล้วไงว่ามันไม่ใช่ที่สำหรับเด็กมึงไปไม่ได้
โอ้ยแม่หนูโตแล้วนะเป็นสาวแล้วเนี่ยเสียตัวแล้วด้วย
ฮะ มึงเสียตัวแล้วเนี่ยนะ กับใครที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงทำไมมึงไม่บอกกู เดี๋ยวก่อนแล้วนี่ มึงป้องกันตัวเองหรือเปล่าเนี่ยมึงอยากพลาดเหมือนกูหรอ
โอ้ยแม่ใจเย็นก่อนหนูล้อเล่น
มึงมาล้อเล่นอะไรกับกูแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย กูยิ่งกลัวๆอยู่
แม่ไม่ต้องห่วงหนูหรอกอย่างที่หนูบอกหนูอะรู้เยอะกว่าแม่อีก หนูอะไม่มีทางพลาดแบบแม่หรอกใครจะอยากใช้ชีวิตแบบแม่ ผัวก็ทิ้งร้านก็เจ๊งลูกก็ไม่รัก ชีวิต พังทุกส่วน ไปแล้วตีอยู่นั่นแหละ
มึงนี่นะ เดี๋ยวนี้ปากเก่งจริงๆ
เจ๊ทำตัวไม่น่ารักกับผมเลยอะ เจ๊ช่วยทำตัวให้มันน่ารักกับผมหน่อยได้ปะ
แล้วทำไมฉันต้องทำตัวน่ารักกับแกด้วยฮะไออันธพาลฟันน้ำนม